สวัสดีพี่น้องบ้านเฮาสุขุทุกคนครับ หนุ่มกอล์ฟพาแซ่บมื้อนี้พาพี่พาน้องมาสูบสาญาติพี่น้องจับปลาพี่น้อง จับปลาเพื่อเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินครับ บ่รู้ว่าสิได้น้อยได้หลายส่ำใด อันนี้คือสูบแต่เมื่อคืนแล้วจับแต่เช้าๆเลยเด้อนี่พี่น้อง ถึงสิเป็นอากาศเย็นก็ลงจับปลาได้คือเก่าพี่น้อง ปลา นี่จับอยู่ครับผู้จับ อยู่นี่คืออ้ายชายครับพี่น้อง นี่จับได้ปลาใหญ่อยู่เดะ แล้วก็นี่ปลาที่จับได้ครับ หลายปลาครับ แล้วก็มากินข้าวช่วงเช้าๆก่อนพี่น้อง แล้วจั่งลง จับใหม่พี่น้อง นี่ กินนำกัน
คนเรียบร้อยว่าคน
หลายคนครับ
เออ ไอ้จะว่าลูกวันเนาะ ผู้หนึงเรียบร้อย
แล้ว ก็คุยกันไปนำ กินไปนำ นี่คือต้มปลาที่จับได้มื้อเช้านี้ล่ะ ต้มส้มปลาข่อ นี่แล้วก็หลายอย่างครับ แจ่วพร้อม แล้วก็ผัก ส้มผักใส่กินกันพร้อมพี่น้อง นี่คือเป็นเจ้าของไร่เจ้าของนาเด้อนี่ เจ้าของสระ สองคนนี่ล่ะผัวกับเมียพี่น้อง แล้วก็ที่เหลือนี่ก็เป็นญาติพี่น้องนำกันพี่น้อง
ผู้ข่อยบ่เคย
นี่ก็อ้ายชายน้องชายผู้
ข่อยผ่านมาแล้ว
เสื้อสีน้ำเงินนี่ล่ะ มาหาอยู่หากินนำกันช่วยกันไป ได้แล้วก็จั่ง แบ่งกันไปกินไปป่นครับ
นี่ค่ะเอ้ยเปิดแล้ว
นี่คือการกินข้าวก่อน แล้วจั่งลงไป เฮ็ดอีกรอบครับนี่
เอา ตักลง มันนั่น เนี่ยมันเปียอยู่ไหนแม่ก็ขอสิเอา
ยามกินอิ่มแล้วก็นั่งพักจักหน่อยครับ
จับไหม อู้
แล้วก็จั่งลงไปจับต่ออีกครับพี่น้อง
นี่อยู่ มา
นี่คือ ปลาจับได้ครับ นี่จับใหม่ครับ ดูปลาเข็งตัวนี้งามงามใหญ่ใหญ่
สามปีกว่า
แล้วก็ นี่จับคือจับอีกรอบสองเด้อพี่น้องเด้อนี่ ได้หลายอยู่ครับปลา อืม จับได้หลายก็บ่แม่นว่าเอาไปไว้ขายดอกครับพี่น้อง จับไว้ถ้ากินครับ ปลาสระ ปลาอยู่นาธรรมชาติครับพี่น้อง ปลาทุกอย่างบ่ได้เลี้ยงครับ นี่ ปีละเที่ยครับสูบ นี่ซุมหนึ่งนี่ จับมาแล้วใส่กระต่ามาแล้วนี่ครับ นี่ก็ซุมหนึ่ง ที่ใส่กระต่าอีกแบบหนึ่งนี่คือเตรียมตัวจะเป่าจะเผาพี่น้อง ที่เอาเกียร์เผาก่อนนี่คือปลาข่อครับพี่น้อง นี่คือต้มปลาเด้อพี่น้องเด้อ ต้มปลากิน ในรอบบ่ายพี่น้อง นี่คือปลาข่อเผาพี่น้อง ปลาข่อเผาก็แบบบ้านๆเอาใส่ไม้ เสียบท้องไปก็เผาเลยครับบ่มีอั่น หีบใหญ่ๆคือจั่งนำบ้านดอก นี่ก็ทุ่งไร่ทุ่งนาที่เป็นแบบนี้ เบิ่งนี่ที่เฮ็ดเผามาเรียบร้อยแล้วก็สิเป็นตำบักหุ่ง ลวกผักปิ้งปลาข่อใหญ่ โอ้นี่แซ่บอีหลีนี่เบิ่ง โอ้กินก็ นี่คืออาบน้ำแล้วครับพี่น้อง ห่าคนมันก็ทันได้อาบน้ำนี่ อาบน้ำกินข้าวพี่น้อง
มันต้มแล้ว
กินข้าวแล้วก็จั่งสิ พากันนอนพักเด้อพี่น้องเด้อ
สมบ่สม